กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของ JISOO แล้วก็ ROSE แบล็คพิงค์ละกันนะครับผม โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อเกี่ยวกับว่า ผมแยก JISOO กับ ROSE ไม่ออกครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมติดตามแบล็คพิงค์มาได้ระยะหนึ่งแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าช่วงแรกๆเคยแยกทั้งสองคนไม่ออก ตอนนั้นรู้สึกว่าจะฟังเสียงเอานะครับ ก็ JISOO เสียงต่ำกว่า ROSE ก็มีเพื่อนๆคนไหนแยกไม่ออกแบบผมตอนแรกบ้างไหมครับอ่าฮะ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นบ้างละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่า เราแยกออกทุกคนตั้งแต่ครั้งแรกเลย มีแต่เสียงที่ตอนแรกเคยจำสลับระหว่างจูกับ ROSE บ้าง แต่พอตามวงนี้ได้สักสัปดาห์ คืองงมากว่าทำไมตอนนั้นเราแยกไม่ออก เพราะทุกคนคือโคตรต่างกันมาก ทั้งเสียง ทั้งหน้า ทั้งหุ่น รูปร่าง ทุกอย่างเลย ความคิดเห็นที่สองนะครับผม อาการแบบนี้เพิ่งตาม K-POP วงแรกหรือเปล่าครับ ตอนผมตาม K-POP วงแรกที่ผมตามก็แยกไม่ออกครับ แล้ววงที่ผมตามมีสมาชิกเยอะกว่านี้อีก อาศัยดูรายการวาไรตี้เอาเยอะๆครับ ถ้าเมื่อประมาณ สิบ ปีก่อนนะ สมัยนี้ไอดอลไปออกรายการวาไรตี้กันน้อยมากแล้วมั้ง ความคิดเห็นที่สามนะครับผม ถ้าคุณแยกสมาชิกดำชมพูไม่ออกแล้วก็ เวลาคุณไปติ่งวงอื่นๆในเกาหลีอาจจะหนักกว่าเยอะครับ เพราะด้วยสมาชิกที่เยอะกว่าและค่านิยมความสวยความงามที่เฉพาะคนของเกาหลีใต้นะฮะ อีกความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม นี่ผมก็เพิ่งมาติดตาม K-POP ครั้งแรกแยกไม่ออกเหมือนกัน ตอนแรกชอบน้องลิซ่า ตามน้องมาดู Blackpink House จนถึง อี พี ห้า ถึงได้แยกหน้าออกและโดนพิซูตกก็ตอนนี้แหละนะฮะ อีกความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับผม ถ้าเป็นวงที่ผมตามช่วงแรกๆ ผมก็จำได้ไม่หมดครับ member บางคนที่ทำทรงผมหรือสีผมเหมือนกัน ยิ่งจำยากไปอีก ผมจะเริ่มจำจากเสียงตอนร้องเพลงก่อน แล้วดูพวกไลฟ์กับรายการวาไรตี้บ่อยๆ ก็เริ่มจำได้เองนะครับ แบ็คพิงค์ผมคิดว่าจำง่ายเลยครับ เสียงตอนร้องเพลงของแต่ละคนก็มีเอกลักษณ์แตกต่างกัน และ member มีสี่คน ความคิดเห็นต่อมาเลยนะฮะ หน้าแปลก JISOO และ ROSE รูปร่างหน้าตานิสัยแตกต่างกันอย่างมาก แต่เจ้าของกระทู้ก็ยังแยกไม่ออก ยังกับเจ้าของกระทู้ฟังแต่เพลงไม่ค่อยได้ดู เอ็ม วี เราขอแนะนำว่าถ้าเจ้าของกระทู้จะแยกใครในวงไหนให้ได้โดยเร็ว ก็น่าจะติดตามศิลปินในช่องทางอื่น เช่น Instagram Channel ของวงนั้น หรือ Channel ส่วนตัว รวมถึงรายการอื่นๆที่ศิลปินออก ก็น่าจะทำให้แยกแยะได้เร็วขึ้นนะฮะ นึกถึง JISOO ก็ให้นึกถึงไอรีน Red Velvet ครับ เพราะหน้าคล้ายกัน ทีนี้คุณเจ้าของกระทู้ก็จะแยก JISOO กับ ROSE ได้แล้ว แต่จะเริ่มแยก JISOO กับไอรีนไม่ออกแทน ฮ่าฮ่า อีกความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับ ถ้าตอนแรกจะแยกออกเฉพาะลิซ่า แต่ด้วยความที่ชื่นชอบมากๆ ดู เอ็ม วี วนๆไปสักสองวันก็จำได้หมด ยันท่อนร้องแต่ละคน คิดดูว่าต้องชอบมากและดูมากขนาดไหนนะฮะ อีกความเห็นต่อมาแล้วกันนะครับ เพราะผมเป็นติ่งกัสมาก่อน ส่วนก่อนจะมารู้จัก K-POP เนี่ย คือแบบแต่ละวงหน้าคล้ายกันหมด แยกออกได้ง่าย จนมาติ่งกัส แล้วเราได้ฟังผลงานแบ็คพิงค์ ส่วนตัวเราคิดว่าวงนี้แยกออกง่าย เพราะมีสไตล์ บุคลิกต่างกัน ทำให้จำได้ง่ายด้วย มาตรฐาน K-POP เกาหลีเนี่ย ชอบแต่งหน้าทำผมเทรนเดียวกัน หน้าตาคล้ายกันอยู่แล้ว เพราะชนชาติเดียวกัน แถมสันแบบเดียวกัน สีผมสีตาเหมือนกัน แต่ถ้าสังเกตดีๆ จะรู้ว่าไม่เหมือนกันซะทีเดียว อีกความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับ เว็บแรกเนี่ยที่ผมเห็นแยกลิซ่าออกคนเดียว เนื่องจากตาแป๋วแหวว โตกว่าชาวบ้าน ปากหนาอิ่ม หน้าเป็นบาร์บี้ สักพักเริ่มแยกเจนนี่ออก ออร่าความ fierce ความเปรี้ยวกระแทกตา และมักได้ท่อนเด่นหรือเป็น center JISOO กับ ROSE เนี่ยแยกออกหลังสุด พอแยกออกแล้วแปลกใจตัวเองทำไมแยกไม่ออก ไม่เหมือนกันสักนิด หลังจากนั้นเริ่มเก่งขึ้น แยกออกเร็วขึ้น ตอนนี้แยกสมาชิกออกหมดจำชื่อได้ทั้ง อี จี Twice Mamamoo G-Idle Everglow เอ่ยถึงเฉพาะวงที่ตามฟังเพลงไม่รวม บี ที เอส บอยแบนด์หนึ่งเดียวที่ชอบ อีกความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับ รู้จักน้องๆได้ไม่กี่วันก็เข้ามาสิงในนี้ อาทิตย์แรกงงมากๆ เพราะต้องทำความรู้จักกับยายเกี้ยวตำหนูสาวสี่มิติ เจ้ากระรอกแชง เจ้าสีก้อน สารพัดคำที่แม่ๆใช้เรียกแทนชื่อน้องๆ เจ้าของกระทู้รู้จักวงหัวนมไหม คุยกันเรื่องวงแบ็คพิงค์อยู่ดีๆ ซัดไปวงหัวนมโน่น ผมนี่สตันไปแปดวิ อีหยังมันมีวงหัวนมด้วยหรือ ต้องออกกระทู้ไปหาวงหัวนมอีก ก็จะรู้ว่าแม่ๆน้องคุยกันเรื่องอะไรก็สองอาทิตย์กว่าๆนะครับ ฮ่า อีกความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม ผมว่าวงนี้แต่ละคนหน้าตาเนี่ยแตกต่างกันแบบชัดเจนเลยนะ ไม่ใกล้เคียงกันเลย งงว่าทำไมเจ้าของกระทู้แยกไม่ออก ต้องไปเจอแบบยูริ เยนา แชวอน แห่งไอซ์วันนั่นแหละครับ อย่างมึนใครเป็นใครก็ไม่รู้ อีกความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม เท่าที่สังเกตส่วนใหญ่คนที่แยกหน้าตาไม่ออกมักจะแยกไม่ออกกันแทบทุกวง ทักษะในการแยกแยะความแตกต่างของใบหน้าอาจจะน้อยนิดนึง เอาจริงๆคนที่หน้าคล้ายกันจริงๆมันก็พอมีบ้าง และถ้าบังเอิญมาอยู่ในวงเดียวกันก็จะแยกยากนิดนึง เพราะคอนเซปต์การแต่งกาย การแต่งหน้า ทรงผม มันจะไปในโทนเดียวกัน อย่างสมัยก่อนมักจะมีคนบ่นว่าแยกยุนอากับยูริไม่ออก แต่ถ้าไม่ใช่บนเวทีบวกใส่ชุดปกติ มันจะแยกออกได้ง่ายมากๆ หรือถ้าไม่ใช่คู่เหมือนกันจริงๆ อย่างเจสสิก้ากับซินบี จะแยกออกไม่ยากนะ ถ้าการแยกไม่ออกของใครเป็นกันแทบทุกวง แม้กระทั่งวงที่หน้าตามีเอกลักษณ์ทุกคน เช่นแบ็คพิงค์ก็แยกไม่ออก หรือทไวท์ก็แยกไม่ออก อย่าไปโทษหมอศัลยกรรมเกาหลีเลย โทษทักษะของตัวเองดีกว่านะฮะ อีกความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับผม แยกออกตั้งแต่ตอนแรกเลย JISOO จะหวานๆสวยๆ เจนนี่จะ fierce fierce เฉียวๆ Rose จะสวยๆนุ่มๆนิ่มๆ ลิซ่าตาโตๆคมๆ คนละสไตล์กันเลยนะฮะ อีกความเห็นต่อมาเลยละกันนะครับ เหมือนกันเลย เราตามวงนี้เป็นวงแรก แต่อาการหนักกว่า คือจำลิซ่าได้ก่อน สมัยนั้นยังคิดว่าเดี๋ยวนี้เกาหลีมีไอดอลหน้าหลากหลายขึ้นดีนะ ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเขาเป็นคนต่างชาติ ตามด้วยเจนนี่ แต่บางมุมเช่นมุมข้างๆ เราแอบสับสนเจนนี่กับ JISOO เหมือนกัน เพราะเราจำเจนนี่ได้ที่หน้าตา Rose เราแรกๆแยกด้วยเสียงเหมือนคุณเลย เราจำได้เป็นคนที่สองพร้อมๆกับเจนนี่ เพราะโครงหน้ายาวกว่าเพื่อน แต่เสียงเด่นมากๆนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากพูดเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ